สวัสดีครับวันนี้พบกับผมในเกม yugiohmasterduel นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ อันนี้เป็นการไต่ rank ของผมนะครับ โอเค ไปดูว่าฝ่ายตรงข้ามใช้ deck อะไรก่อน deck มังกรปกติเลย น่าจะเป็นสาย blue-eyes ด้วยซ้ำจากที่ดูนะ สาย blue-eyes น่าจะเป็น deck เริ่มต้นนะเนี่ย ไปดูกันว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ผลลัพธ์เนี่ยผมชนะแหละ ก็ชนะแหละ แต่ดูว่าผมชนะยังไง ไปดูกัน ด้วยตัวผมนะครับเดี๋ยวดูนะผมใช้ deck อะไร มาดูกัน ผมได้ใช้ deck ด้วยกัน ผมใช้แต่ว่าสายผมเป็น สาย blue-eyes ที่ เป็นในทางฟิวชั่นแล้วก็ พิธีกรรม จั่วมาฝั่งตรงข้าม หมอบแล้วจบ turn นี่เรียกก่อนเลย Blue Eye Chaos Dragon ไปแล้ว แล้วก็ search มังกรขึ้นมา2ตัว มาละ ใช้เวทวิชั่น The Blue Eye ฮะ นี่แล้วก็เรียก Blue Eye ออกมา <coughs> แต่ Blue Eye ตัวนี้มีตัวพิเศษนะ Abyss ผมเรียก Blue Eye Alternative มาแล้วครับ แล้วก็เรียก ด้วยความสามารถของเวทมนต์เรียก Blue Eye ปกติ แล้วผมก็ฟิวชั่นครับ เรียก Tyrant Dragon ลงมาใน field ครับ ด้วยความที่ว่าฝ่ายตรงข้ามมีไอการ์ดใบนี้ Keeper of Shine มันจะ ขึ้นมาที่ field ได้ เมื่อเนี่ยในขณะที่การ์ดนี้อยู่ในสุสาน ถ้าเผ่ามังกรที่อยู่บน field ถูกส่งลงสุสานโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดเพราะถูกหรือเพราะถูกทำลายจากการต่อสู้ สามารถ เอาการ์ดใบนี้ ขึ้นมาบน field ได้ จากสุสาน โอเคประมาณนี้ไป และด้วยการโจมตีของ Blue Eye Chaos Dragon เอฟเฟกต์ของมันคือถ้ามีการโจมตี monster ที่ ตั้งโจมตีหรือป้องกันอยู่ มันสามารถเปลี่ยน รูปแบบการป้องกันหรือโจมตี เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่มีการโจมตีไปเนี่ยก็คือจากที่ป้องกันใช่ไหมก็เปลี่ยนมาโจมตีหลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็ทำให้ พลังไปศูนย์อีกยังไงอย่างโหดอ่ะ ไม่ต้องตีทะลุแต่ว่ากูเปลี่ยนให้มันตรงตามที่ต้องการได้ นี่แล้วก็เสีย life point ไปตามระเบียบครับโจมตีต่อด้วย Tyrant Dragon ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามอยู่จุดเสียเปรียบแล้วเหลือแค่100 life point 1,600ไปต่อ ดูสิ จะเอาอะไรมาสู้ไหนดูสิเฮ้ยชิบหายแม่งใช้ Smashing Ground เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับมันจะสามารถที่จะทำลาย monster หนึ่งตัวของฝ่ายตรงข้ามที่มีพลังป้องกันสูงที่สุด ตัวที่ถูกทำลายคือน่าจะใบนี้แหละ ปุ๊บปุ้มไปแล้ว ด้วยความที่มังกรลงสุสานไปนะครับ Keeper of Shine ลงบน field และ set monster อีกหนึ่งใบ นะฮะมาแล้วครับ มาดูกันเอาสิเอาไง ก็ทำเหมือนเดิมครับ เฮ้ยเปลี่ยนหมดเลยเหรอ โอ้โห มันเปลี่ยนทั้ง field เลยนี่ไม่ได้เปลี่ยนตัวเดียวโหไอเราก็นึกว่าเปลี่ยนทั้ง field ไม่เปลี่ยนตัวเดียว โอ้ เจ๋งว่ะ Blue Eye Chaos นี่มันเจ๋งจริง นี่คือ deck Blue Eye ของผมที่เผชิญหน้ากับ Blue-eyes ของฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ยังเห็นยังวะเหมือนจะยังไม่เห็น Blue-eyes ฝ่ายตรงข้ามเลย เนาะ เออจริงด้วยงั้นก็ ไงก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ บ๊ายบาย